สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอใหม่อีกครั้งนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเปิดเทอมใหม่ของมหาลัยแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็เลยอยากที่จะมาในธีมของเด็กมหาลัยกันบ้างนะครับเป็นไงยังได้อยู่ไหมเนี่ย ไทยอันเดิมเลยนะยังได้อยู่ปะแน่นอนนะครับว่าเครื่องมือที่เราเนี่ยใช้ในการเรียนก็น่าจะหนีไม่พ้นแล็ปท็อปสักเครื่องนึงแล้วก็แท็บเล็ตดีสักเครื่องใช่ไหมครับหลายๆคนเนี่ยที่น่าจะได้ใช้ MacBook แล้วก็ iPad กันอยู่แล้วเนี่ยครับมันก็จะมี feature แล้วก็แอปดีๆที่เราเนี่ยสามารถเอามาใช้ในการเรียนนะครับแต่เชื่อหรือไม่ครับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะรวมพลังฟิวชั่นของทั้ง MacBook แล้วก็ iPad เข้าด้วยกันครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ในการเรียนได้อย่างคุ้มค่าและก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับทั้ง iPad แล้วก็ทั้ง Mac เนี่ยครับมันเป็นอุปกรณ์ที่ดูเหมือนจะมี use case เดียวกันทำให้หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเอามาเทียบกันว่าเอ้ยถ้าเราจะเรียนเนี่ยเราควรจะซื้อ iPad หรือเราควรจะซื้อ Mac นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วทั้ง2อุปกรณ์นี้เนี่ยมันมีลักษณะของการใช้งานมี use case ของการใช้งานที่ค่อนข้างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับเช่น iPad เนี่ยมันมีหน้าจอสัมผัสที่ทำให้เราเนี่ยสามารถจะจดบันทึกโน้ตต่างๆได้ง่ายกว่า Mac นะครับด้วยการใช้ Apple Pencil เนี่ยเขียนลงไปตรงๆได้เลยหรือแม้กระทั่งว่าอุ๊ยเรากลับหอมาจากการเรียนนะครับอยากจะนอนดูซีรีส์สักเรื่องนึงเนี่ยการเอา iPad มาตั้งนอนดูมันก็ย่อมง่ายกว่าการที่เราเอา Mac เนี่ยมาวางแน่ๆใช่ไหมครับแต่ iPad เองเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะรันแอปหลายๆตัวได้เช่นการเรียนบางสายเนี่ยเขาต้องใช้แอปที่มันมีคุณสมบัติพิเศษบางอย่างหรือว่าใช้แอปพิเศษบางอย่างซึ่งบน iPad เนี่ยมันก็ไม่มีให้ใช้งานอย่างแน่นอนใช่ไหมหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเราจะนั่งพิมพ์งานจัดไฟล์เอกสารบน iPad เลยเนี่ยทำ report อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะทำได้แหละแต่มันก็จะยุ่งยากกว่าการใช้ Mac อย่างแน่นอนใช่ไหมครับดังนั้นทั้ง2อุปกรณ์นี้เนี่ยมันคล้ายว่ามันจะมีการใช้งานที่เหมือนกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะมาใช้ในการทดแทนได้ซะทีเดียวนะครับซึ่งในบางสายเนี่ยการเรียนบางสายเนี่ยก็สามารถที่จะทดแทนได้คือหมายความว่า iPad เนี่ยสามารถที่จะใช้ในการทดแทนเครื่อง Mac ได้ก็คือใช้ iPad แค่เครื่องเดียวก็โอเคนะครับแต่ว่าสายการเรียนบางสายเช่นพวกสายฝั่งที่เป็น STEM ทั้งหลายนะครับฝั่งที่เป็น Science Technology อะไรพวกนี้ครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็พูดตรงๆว่ามันก็ไม่สามารถที่จะใช้ iPad ทดแทน Mac ได้เนาะเพราะว่าในการเรียนบางรายวิชาเนี่ยมันก็อาจจะจำเป็นที่ต้องใช้ซอฟต์แวร์บางตัวที่มัน exclusive on พวก Mac หรือว่า Windows อะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นเคสที่มันมีความแตกต่างกันระหว่างของสายการเรียนนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงคนที่จะต้องใช้ทั้ง2อุปกรณ์นะครับว่าเฮ้ยไหนๆเนี่ยเรามีทั้ง Mac แล้วก็ iPad แล้วเนี่ยวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำฟีเจอร์ที่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมต่อที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ ทั้ง iPad แล้วก็ Mac ในการเรียนได้เจ๋งมากขึ้นกันนะครับ มาที่ฟีเจอร์แรกเลยนะครับ นั่นคือ Universal Clipboard ครับ มันทำให้เราเนี่ยสามารถจะกด Copy ใน Mac iPad หรือ iPhone นะครับ แล้วก็สามารถจะกด Paste ได้ในอุปกรณ์ไหนก็ได้ที่ใช้ Apple ID เดียวกันนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเรากำลังนั่งสรุปเรื่องที่เรากำลังเรียนมาอยู่บน iPad นะครับ แล้วก็กำลังหาข้อมูลเพิ่มเติมบน Mac ไปด้วยนะครับ เราสามารถที่จะกด Copy ข้อความบน Mac นะครับ ที่เราหาเจอใน Google ในบทความต่างๆเนี่ยครับ แล้วก็ไปกด Paste วางลงไปในโน้ตบน iPad ได้เลยครับ เห็นไหมครับ ง่ายกว่ากันแบบเยอะมากๆนะครับหรืออีกอันนะครับที่เราคิดว่านักเรียนนักศึกษานะครับน่าจะได้ใช้กันบ่อยนะครับ นั่นคือตอนเราเรียนเนี่ยอาจารย์มักจะจดบนกระดานเร็วมากจนเราจดไม่ทันใช่ไหมครับ แค่เราเนี่ยยก iPhone ขึ้นมาครับ ถ่ายรูปกระดานไว้นะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ แล้วก็เลือก Copy Photo และที่ iPad นะครับ เราสามารถจะกด Paste แล้วก็เอาภาพที่เราถ่ายจากบน iPhone นะครับ แปะลงไปได้ในโน้ตของเราทันที โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมานั่ง AirDrop แล้วก็ Import ภาพเข้ามาให้เสียเวลาเลย อีกเคสนะครับที่เลิศมากครับ มีน้องมาเล่าให้ฟังคือตอนที่เรียนเขียนโค้ดนะครับ แล้วมันเขียนไม่ทันใช่ป่ะ วิธีที่นางใช้เว้ย นางยก iPhone ขึ้นมาถ่ายเว้ย แล้วเสร็จปุ๊บนางก็เข้าไปที่รูปภาพนะครับ แล้วก็เราสามารถจะเอานิ้วครับ ลากเลือกโค้ดจากภาพอะครับ แล้วกด Copy เว้ย แล้วใน Mac ที่เรากำลังใช้ IDE ในการเขียนโค้ดตามอยู่ครับ เราสามารถกด paste ลงไปได้เลย คือแม่งก็ฉลาดอยู่นะ แต่แนะนำว่าให้เราระวังเรื่องของการสะกดการเว้นวรรคแล้วก็เครื่องหมายดีๆนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราเนี่ยเอามาก๊อปโค้ดเพราะว่าพูดตรงๆว่าบางทีมันอาจจะไม่ถูกเป๊ะ ก็อาจจะทำให้รันไม่ผ่านก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเครื่องมือตัวนึงที่ช่วยทำให้เราเนี่ยแบบ Copy ได้เร็วมากขึ้นนั่นเองครับ อีกอันนะครับที่เราคิดว่าโคตรดีโคตรซิ่งนะครับ นั่นคือ Universal Control ครับ คือถ้าเราเนี่ยตั้ง iPad กับ Mac แล้วก็เปิดใช้งานพร้อมกันนะครับ เราเนี่ยสามารถใช้ Mac แล้วก็ iPad พร้อมๆกันได้ง่ายกว่าเดิมเยอะมากครับ เช่นเราเนี่ยทำงานบน Mac อยู่ครับ เราสามารถจะเอาเมาส์ที่เชื่อมกับ Mac หรือว่าตัว trackpad หรือว่าตัวคีย์บอร์ดที่อยู่บน MacBook เนี่ยนะครับ เลื่อนไปด้านข้างของหน้าจอเหมือนว่าเราอ่ะมี 2 หน้าจอ ไอตัว cursor mouse ครับ จะเลื่อนไปหาฝั่งของ iPad ให้เราเลยเว้ยเหมือนเสมือนว่า iPad เป็นหน้าจอที่ 2 ของเราเลยครับ และเรายังสามารถจะใช้ไอ้เมาส์อันเดิมเนี่ยแหละครับ คลิกบน iPad เสมือนว่าเราอะเอาเมาส์อะต่อบน iPad อยู่เลยครับ นอกจากเมาส์นะครับคีย์บอร์ดก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เช่นนะครับ เช่นเราเนี่ยทำงานอยู่แล้วก็เห็นเพื่อนตอบไลน์มา เห็นเพื่อนตอบ IG มาครับ เราสามารถจะเอาเมาส์เนี่ยครับหรือว่า trackpad เนี่ยเลื่อน ไปกด notification บน iPad แล้วก็พิมพ์ตอบได้เลยเว้ยเสมือนว่าเราต่อเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดให้กับ iPad ของเราครับหรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ถึงแม้ว่าเราจะเรียนจบแล้วนะเราก็ยังใช้บ่อยมากคือเวลาเราเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งครับเราจะใช้การจดแบบผ่านการเขียนบน iPad เป็นหลักใช่ไหมครับแล้วพอเราจะเอาโน้ตพวกนี้ครับมาย่อยหรือว่าเขียน report นะครับเราก็จะทำบน Mac เนอะเพราะว่าบน Mac เนี่ยมันก็จะมีพวก Word หรือว่าพวก Pages เนอะที่ทำให้เราสามารถจะจัดพวก format ต่างๆของเอกสารได้ง่ายใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะลาก cursor เมาส์ครับของเราจาก Mac อะครับไปเปิดโน้ตที่เราจดเอาไว้บน iPad ครับเลื่อนดูแล้วก็ค่อยเอามาพิมพ์บน Mac ต่อได้เลยคือแทนที่เราอ่ะจะต้องเอาเอื้อมมือไปเอานิ้วอ่ะไปเลื่อนบน iPad ใช่ไหมครับเราก็แค่อยู่ที่เดิมแล้วก็เอาเมาส์นะครับลากฟึบแล้วก็ไปเอา scroll เลื่อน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 อย่างเงี้ยได้เลยก็คือไม่ต้องมานั่งแบบโอ้โหยุ่งยากใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเราน่ะมี figure บน iPad จะเอามาประกอบ report แทนที่เราจะต้อง AirDrop แล้วก็ลากเข้ามาที่ report นะครับเราสามารถจะเอาเมาส์เนี่ยนะครับลากไอ้ภาพจาก iPad เนี่ยแปะบน report ของเราได้ตรงๆเลยเว้ยซึ่งมันเร็วกว่ากันเยอะมากนะครับหรืออีกอันหนึ่งที่คล้ายๆกันเราทำบ่อยมากคือเวลาเราเรียนนะสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะชอบวาด figure ใช่ไหมซึ่งบางทีไอ้ figure เนี้ยมันอาจจะมีประโยชน์ตอนที่เราอะครับเอามาใช้ใน report เว้ยสิ่งที่เราทำก็คือเราก็แค่ screen capture ชึบเสร็จปุ๊บเราก็แค่เลือก region ที่ต้องการใช่ไหมครับจากนั้นเนี่ยเราก็แค่ลากมันมาใส่ใน Mac ก็ใช้งานได้เลยเห็นปะง่ายกว่ากันแบบเยอะมากครับผมบอกเลยว่าไอ้ฟีเจอร์ตัวนี้มันทำให้เราใช้งานได้เร็วกว่าเดิมเยอะขึ้นมากจริงๆครับและสุดท้ายครับอันนี้โคตรเจ๋งโคตรแรงโคตรซิ่งครับนั่นคือ Sidecar ครับหลายๆครั้งนะครับเวลาเราไปใช้ MacBook เนี่ยเราจะประสบปัญหาว่าพื้นที่บนหน้าจอของเราเนี่ยมันเล็กเกินไปเว้ยมันทำงานโอ้โหตาแตกมากแบบโอ้โหยิ่งคนบางคนที่เรียนในสายพวกแอนิเมชันเรียนพวกในสาย media อะไรเงี้ยครับแอปหลายๆตัวมันจะมีโอ้โหคำสั่งแบบเยอะมากซึ่งถ้าใครใช้13นิ้วอะ MacBook 13 นิ้วจะรู้สึกว่าโหมันตาแตกแบบมันบ่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยครับซึ่งการแก้ปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อ MacBook เครื่องที่ใหญ่กว่าเดิมใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็แลกมากับน้ำหนักที่เยอะขึ้นใช่ไหมแล้วถ้าต้องพก iPad ไปเพื่อจดตอนเรียนอีกเนี่ยก็น่าจะหลังหักก่อนเรียนจบแน่ๆเนาะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถจะเอาหน้าจอของ iPad ที่เราพกไปด้วยอยู่แล้วอะมาเป็นหน้าจอที่2ได้ล่ะมันจะดีกว่านี้ไหมครับใช่แล้วครับ Sidecar เนี่ยมันเข้ามาช่วยเหลือเราตรงนี้แล้วครับวิธีการง่ายมากครับแค่เรากดไปที่ Control Center ด้านบนขวานะครับแล้วก็เลือก Screen Mirroring นะครับแล้วก็เลือก iPad ที่เราต้องการจะใช้งานเท่านี้นะครับ iPad เนี่ยก็จะกลายเป็นหน้าจอที่2ให้เราทำให้เราเนี่ยสามารถจะทำงานได้ สะดวกขึ้นจากที่ไหนก็ได้แล้วครับ เช่นนะครับ ถ้าเราทำ report อยู่เนี่ยที่เราต้องเปิดหาข้อมูลไว้ด้วยจอหนึ่งแล้วแค่เอาไฟล์เอกสารเนี่ยไปเปิดบนหน้าจอ Mac แล้วก็เอาเว็บเบราว์เซอร์จะเปิดหาข้อมูลเนี่ยไปไว้ในหน้าจอที่ 2 บน iPad ก็เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ไม่ต้องสลับไปสลับมาให้ยุ่งยาก หรือถ้าใครคิดว่าอุ๊ยเราจะนั่งใช้งานยาวๆนะครับอยากได้ความเสถียรในการใช้งานนะครับ เราแนะนำให้เอา iPad เนี่ยเสียบเข้ากับ Mac ผ่าน USB-C นะครับ ก็จะทำให้มันเสถียรกว่าลื่นกว่า แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันจะทำให้ iPad ของเราเนี่ยไม่แบตหมดกลางทางด้วยครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือฟีเจอร์เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่เข้ามาเติมพลังทำให้การใช้งานของ iPad และก็ Mac เนี่ยเก่งขึ้นแบบมากๆนะครับเห็นไหมมันเป็นพลังคู่หูดูโอที่ดีมากๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีคู่หูของทั้งสองอุปกรณ์นี้นะครับแล้วก็อยากได้มาใช้งานนะครับจะถามว่าเราจะเลือกใช้งานตัวไหนดีนะครับส่วนตัวเราเนี่ยอยากให้มองไปที่เรื่องของการใช้งานเป็นอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ budget นะครับเข้าใจแล้วครับว่าการใช้งาน2อุปกรณ์ร่วมกันเนี่ย budget มันไม่ถูกแน่ๆแต่ก็ต้องเข้าใจว่ามันก็จะมีการเรียนในบางสายการเรียนจริงๆที่มันจำเป็นต้องใช้ทั้ง2อุปกรณ์จริงๆเนาะซึ่งคนในกลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ไม่ได้ใช้งานอุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งไปแบบ สุดทางแบบสุดทางจริงๆครับเช่นเราใช้ iPad แค่การจดการเรียนแล้วก็ใช้ Mac สำหรับการรันโปรแกรมเฉพาะต่างๆอะไรเงี้ยเพราะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วตัวเครื่องแต่ละเครื่องที่เราใช้ทั้ง iPad และ Mac เนี่ยมันก็จะแบบโอ้โหเราไม่ต้องใช้ iPad ในการตัดต่อวิดีโออะไรเงี้ยครับเราแค่ใช้ iPad ในการจดแล้วที่เหลือเนี่ยเราไปทำบน Mac อะไรเงี้ยครับทำให้เบื้องต้นนะครับ iPad เนี่ย ก็ถ้าให้แนะนำนะครับเราคิดว่า iPad Air 11 นิ้วความจุสัก256 GB Wi-Fi only พร้อม Apple Pencil เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าขนาด 11 นิ้วนะครับเป็นขนาดที่เล็กแล้วก็น้ำหนักเบาที่สุดที่เราจะสามารถจดบันทึกได้ง่ายนะครับแล้วก็มันยังใช้งานเป็นอุปกรณ์ตัวเดียวได้ในวันที่เราไม่อยากจะพก MacBook ไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้งานเป็น standalone device ได้อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะทำงานพวกเอกสารเบื้องต้นได้นะครับตัดต่อวิดีโอทำสื่อสไลด์ต่างๆได้จากมันอยู่โดยที่แบบไม่ต้องพกคอมก็ได้ครับส่วนเรื่องที่ว่าทำไมไม่เอา cellular นะครับเป็นเพราะว่าถ้าเราอยู่ในมหาลัยอ่ะหรืออยู่ในหออะไรครับมันก็มักจะมี Wi-Fi ให้เราใช้งานอยู่แล้วหรือถ้าเราอยู่ข้างนอกจริงๆซึ่งมันก็เป็นส่วนน้อยใช่ไหมครับเราก็แค่เปิด hotspot จากโทรศัพท์เอาเหอะคือมันไม่ได้มีโอกาสที่ต้องใช้ hotspot เยอะขนาดนั้นก็ซื้อเป็น Wi-Fi ก็ได้นะครับแล้วก็ความจุ256 GB นะครับเราคิดว่ามันเป็นความจุที่อยู่ตรงกลางระหว่างการใช้งานแล้วก็ราคาคือมันไม่น้อยมากเกินไปที่เราจะเก็บชีตเรียนแล้วก็ไฟล์งานต่างๆได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องกลัวแบบโหพื้นที่มันจะเต็มง่ายขนาดนั้นแล้วก็มันไม่ได้ มากเกินจนราคามันดีดสูงเกินจนน่ากลัวนะครับ อันนี้ก็คือฝั่งของ iPad ที่เราแนะนำนะครับ ส่วนฝั่ง Mac นะครับ อันนี้จะเริ่มยากแล้ว เพราะว่ามันขึ้นกับสาขาที่เรียนแล้วก็การใช้งานเลยครับ หากสาขาของเราเนี่ยมันเน้นพวกงานเอกสารอะไรพวกนี้เราอยากได้ MacBook มาเพื่อทำงานเอกสารได้ง่ายขึ้นนะครับ เราแนะนำเป็น MacBook Air 13 นิ้วนะครับ Unified Memory 16 GB แล้วก็ความจุ 512 GB เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหมาะกว่า เหตุผลคือเพราะว่ามันมีน้ำหนักที่เบาเนาะ หากวันไหนเราต้องถือพร้อมกับ iPad เนี่ยจะได้ไม่หนักมากจนเกินไป แล้วถ้าเราต้องการใช้พื้นที่หน้าจอเพิ่มใช่ไหมครับ แบบเฮ้ย 13 นิ้วมันจะเล็กไปหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ เพราะว่าเราเนี่ยมี Sidecar ที่ต่อกับ iPad ได้ด้วยใช่ไหมครับ ส่วน Unified Memory 16 GB เนี่ยก็ถือว่าเหลือๆสำหรับการใช้งานทั่วๆไป แล้วก็ความจุ 512 GB เนี่ยบน MacBook นะปี 2025 นี้เนี่ยผมมองว่าเป็นความจุที่คิดว่าคุ้มที่สุดแล้ว แต่ถ้าเราต้องการความจุที่สูงขึ้นนะครับ ผมจะแนะนำให้ไปใช้พวก external SSD เอาดีกว่า มันน่าจะคุ้มกว่าเนาะ ส่วนคนที่ต้องการ MacBook Pro เนี่ยเราคิดว่าน่าจะต้องเป็นการเรียนในสายที่มีโปรแกรมเฉพาะค่อนข้างมากครับ แล้วก็ต้องรันโปรแกรมหนักๆ ซึ่งอันนี้เราคิดว่าอาจจะต้องดูเป็นเคส by case ไปเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่ที่เราได้คำถามมาน่าจะเป็นฝั่งของสายคอมพิวเตอร์เนาะ ซึ่งก็เป็นสายที่เราก็เรียนมาเนาะ ส่วนตัวเราอะมองว่าสายคอมพิวเตอร์จริงๆอะนะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องสเปคสูงอะไร ยิ่งเฉพาะถ้าคุณเรียน Computer Science อะครับผมว่าคุณไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องสเปคสูงอะไรเลย เน้นแบบเบาเขียนโค้ดแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าในความเป็นจริงอะเวลาคุณเรียน Computer Science เนี่ย คือคุณเรียนเพื่อให้คุณ optimize ซอฟต์แวร์ได้มัน ได้ออกมาดีขึ้นนั้น performance ที่คุณต้องใช้จริงๆ มันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่า เออมันมีช็อตที่คุณเรียนวิชา AI แล้วคุณต้อง train โมเดลอะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่า เราไปใช้พวก Colab ไปใช้พวก Cloud ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าอะไรเงี้ยเออก็เลยมองว่าคนที่เรียนคอมจริงๆอะเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้แบบเครื่องสเปคสูงอะไรอะเราไปเน้นน้ำหนักดีกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเราเรียนสายคอมพิวเตอร์เนี่ยเราต้องพกคอมค่อนข้างบ่อยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคอมพิวเตอร์มันโอ้โฮสเปคสูงมากมันหนักมากเนี่ยก็น่าจะหลังหักก่อนเรียนจบอย่างแน่นอนนะใช่ไหมและแน่นอนครับว่าพูดกันมาขนาดนี้ใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับกำลังรอช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดกับการซื้อ iPad และ Mac ใช่ไหมครับมันกลับมาแล้วครับกับช่วง Back to School ครับเพราะว่านอกจากที่เราจะสามารถซื้อ iPad แล้วก็ Mac ในราคานักศึกษาได้แล้วนะครับเรายังสามารถที่จะเลือกรับของแถมเพิ่มเติมได้อีกครับเช่นถ้าเราซื้อ Mac ทั้งหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น MacBook iMac ทั้งหลายนะครับเราสามารถที่จะเลือกของแถมเป็น AirPods 4 ได้ครับหรือจะเลือกเป็น Magic Mouse Magic Trackpad Magic Keyboard เพิ่มไปฟรีๆได้เลยครับ หรือถ้าเราอยากได้ iPad นะครับ เราก็สามารถจะเลือกรับเป็น Apple Pencil แบบนี้แล้วก็พวก AirPods 4 ก็ได้เหมือนกันนะครับ โดยโปรโมชั่นนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายนจนถึง 30 กันยายนปี 2025 นี้นะครับ ถ้าใครกำลังมองหา MacBook หรือ iPad ใหม่ ผมว่าตอนนี้แหละเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในรอบปีก็ไปกดกันได้ครับ และทุกคนล่ะครับ มีฟีเจอร์อะไรเด็ดๆ ที่ใช้กับการเรียนแล้วทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยโคตรเจ๋งก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ไปอ่านหนังสือก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย